สวัสดีครับ เพื่อนร่วมเดินทางทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ดูเหมือนไกลตัวที่สุด แต่แท้จริงแล้วกลับใกล้ตัวเราที่สุด ใกล้เสียยิ่งกว่าลมหายใจเข้าออก นั่นคือเรื่องของความตาย และการเตรียมใจในวินาทีที่ชีวิตส่งสัญญาณเตือนว่า เวลาของเราอาจเหลืออยู่น้อยเต็มที ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ในห้องตรวจสีเหลี่ยมสีขาวสะอาดตา อากาศเย็นเยือกจากเครื่องปรับอากาศที่ดูเหมือนจะเสียดแทงเข้าไปถึงกระดูก กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจางๆ ลอยอวนอยู่ในอากาศ เสียงเข็มนาฬิกาเดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ติ๊ก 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 แต่สำหรับคนที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงข้ามคุณหมอ เสียงนั้นกลับดังราวกับเสียงกลองที่ตีรัวกระหน่ำอยู่ในอก วินาทีที่แพทย์ผู้ตรวจวางผลการตรวจลงบนโต๊ะ ขยับแว่นสายตาเล็กน้อย แล้วประสานมือมองมาที่คุณด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเห็นใจ แต่หนักแน่น แล้วประโยคที่ไม่มีใครอยากได้ยินก็ดังขึ้น หมอเสียใจด้วยนะครับ ผลตรวจออกมาไม่ค่อยดีนัก ประโยคสั้นๆ เพียงไม่กี่คำนี้ มีพลังอำนาจมหาศาล พอที่จะหยุดโลกทั้งใบให้หมุนคว้าง ทุกเสียงรอบข้างดับวูบลง เหลือเพียงเสียงวิงเวียนในหู และความรู้สึกเหมือนพื้นดินที่ยืนอยู่กำลังแยกออกจากกัน มันคือความรู้สึกช็อกที่ทำให้ร่างกายแข็งทื่อ สมองว่างเปล่า ขาวโพลนไปหมด คุณอาจจะได้ยินเสียงหมออธิบายต่อถึงระยะของโรค แผนการรักษา หรือตัวเลขของเวลาที่เหลืออยู่ แต่เชื่อไหมครับว่า จิตใจของคุณในตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว มันกำลังดำดิ่งลงสู่หุบเหวแห่งความตระหนก ความกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนผุดพรายขึ้นมาจับขั้วหัวใจ คำถามมากมายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างบ้าคลั่งว่า นี่เรื่องจริงหรือ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ทำไมต้องเป็นเรา เราทำผิดอะไร ความกลัวตายในระยะแรกนี้ ไม่ใช่เพียงแค่กลัวการหยุดหายใจ แต่มันคือความกลัวการสูญเสียตัวตน กลัวการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก กลัวความเจ็บปวดที่จะตามมา และที่สำคัญที่สุด คือความกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นและไม่รู้จัก จิตที่เคยยึดมั่นว่าร่างกายนี้เป็นของเรา ชีวิตนี้จะยืนยาวตลอดไป ถูกกระชากกลับมาสู่ความจริงอย่างรุนแรง ความมั่นคงปลอดภัยที่เคยสร้างไว้ พังทลายลงในพริบตาเดียว ทิ้งให้เรายืนอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางพายุอารมณ์ที่โหมกระหน่ำ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง เมื่อเดินก้าวพ้นออกจากห้องตรวจ ประตูบานนั้นปิดลง แต่ประตูแห่งความทุกข์ระทมในใจกลับเปิดกว้างขึ้น โลกภายนอกยังคงดำเนินไปตามปกติ ผู้คนยังคงเดินสวนกันขวักไขว่ เสียงรถราบนท้องถนนยังคงวุ่นวาย แสงแดดยังคงส่องสว่าง แต่สำหรับคุณแล้วทุกอย่างกลับดูหม่นหมองและแปลกแยก เหมือนคุณถูกผลักออกมาอยู่อีกมิติหนึ่ง มิติของผู้ที่ถูกตีตราว่าเหลือเวลาไม่มาก ในช่วงเวลานี้ จิตใจจะเริ่มสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเอง กลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการปฏิเสธความจริงจะทำงานอย่างหนัก คุณอาจจะบอกตัวเองว่าผลตรวจผิดพลาด หมออาจจะดูฟิล์มผิดคน หรือเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็คงพบว่านี่เป็นเพียงฝันร้ายตื่นหนึ่ง การหลอกตัวเองเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันคือช่วงพักยกเพื่อให้จิตใจอันบอบบางได้รับมือกับแรงกระแทกที่หนักหน่วงเกินกว่าจะรับไหวในคราวเดียว แต่เมื่อความจริงเริ่มแทรกซึมเข้ามาผ่านรอยร้าวของกำแพงนั้น ความโกรธเกรี้ยวจะเริ่มเข้ามาแทนที่ คุณอาจจะโกรธหมอที่ไม่เก่งพอ โกรธคนรอบข้างที่ยังหัวเราะมีความสุขได้ ทั้งที่คุณกำลังจะตาย โกรธโชคชะตา โกรธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเคารพบูชาว่าทำไมไม่คุ้มครอง หรือแม้แต่โกรธตัวเองที่ดูแลสุขภาพไม่ดีพอ ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจจะถาโถมเข้ามา ทำไมคนเลวๆถึงยังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไมคนธรรมดาอย่างเราที่ไม่ได้ทำร้ายใครต้องมาเจอจุดจบแบบนี้ สภาวะอารมณ์เหล่านี้เปรียบเสมือนพายุคลื่นลมที่บ้าคลั่งกลางมหาสมุทร จิตใจของคุณถูกเหวี่ยงไปมาระหว่างความหวังลมๆแล้ง กับความสิ้นหวังที่มืดมิด ความกราดเกรี้ยวนี้แท้จริงแล้วคือเสียงกรีดร้องของอัตตา หรือตัวกู ของกู ที่กำลังดิ้นรนเฮือกสุดท้าย เพราะมันกำลังจะสูญเสียอำนาจในการครอบครองร่างกายนี้นั่นเอง ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโรคร้ายเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่ใจเราไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น เรากำลังฝืนกฎธรรมชาติด้วยการตะโกนใส่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยวว่า จงหยุดไหล ซึ่งนั่นรังแต่จะทำให้เราเหนื่อยล้าและจมดิ่งลงไปเร็วกว่าเดิม
เมื่อพายุอารมณ์แห่งความโกรธเริ่มซาลง ความเงียบเหงาและเศร้าสร้อยจะเข้ามาแทนที่ พร้อมกับความจริงที่เริ่มชัดเจนขึ้น สายตาของคุณจะเริ่มมองไปรอบๆบ้าน มองข้าวของเครื่องใช้ที่เคยสะสม มองรถยนต์คันโปรด มองเสื้อผ้าในตู้ และที่เจ็บปวดที่สุด คือการมองใบหน้าของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ คู่ชีวิต หรือลูกหลานตัวน้อยที่ยังวิ่งเล่นโดยไม่รู้เดียงสา ความรู้สึกห่วงจะเริ่มทำงานอย่างหนักหน่วง ราวกับมีเชือกที่มองไม่เห็นนับพันนับหมื่นเส้นรัดรึงหัวใจคุณไว้ เชือกแต่ละเส้นมีชื่อเรียกของมัน เส้นหนึ่งชื่อว่า ใครจะดูแลลูก เส้นหนึ่งชื่อว่าหนี้สินยังไม่หมด เส้นหนึ่งชื่อว่า งานยังทำไม่เสร็จ อีกเส้นชื่อว่า สมบัติชิ้นนี้ใครจะได้ไป ความห่วงเหล่านี้คือพันธนาการที่ทำให้จิตใจหนักอึ้ง ยิ่งคิดก็ยิ่งกังวล ยิ่งมองก็ยิ่งเสียดาย น้ำตาแห่งความอาลัยอาวรณ์จะไหลรินออกมาเงียบๆในยามค่ำคืน ความทุกข์ในระยะนี้เกิดจากความยึดติดผูกพัน หรือที่ทางธรรมเรียกว่า อุปาทาน เราหลงลืมไปว่าเราเป็นเพียงผู้ดู เป็นเพียงผู้มาอาศัยโลกนี้ชั่วคราว เราไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายที่กำลังเจ็บปวดอยู่นี้ก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มาประชุมรวมกันชั่วคราว แล้ววันหนึ่งก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ แต่เพราะความไม่รู้เราจึงเผลอไปตู่เอาว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเรา พอถึงเวลาต้องคืนเจ้าของเดิม เราจึงร้องไห้คร่ำครวญเหมือนเด็กที่ถูกแย่งของเล่น ความหนักหน่วงในใจตอนนี้ไม่ได้เกิดจากน้ำหนักของโรคภัย แต่เกิดจากน้ำหนักของการแบก เราแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าที่กำลังทรุดโทรม เราแบกอนาคตที่ยังไม่มาถึง เราแบกอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ความทรมานใจจึงทวีคูณ ทั้งจากพิษของโรคทางกาย และพิษของความห่วงทางใจ ผสมปนเปกันจนแยกไม่ออก แต่ขอให้รู้ไว้เถิดครับว่า ความรู้สึกเหล่านี้เป็นธรรมชาติของปุถุชน การตระหนักรู้ว่าเรากำลังห่วง และกำลังทุกข์เพราะห่วง คือก้าวแรกที่สำคัญมากในการเริ่มคลายปมเชือกเหล่านี้ออกทีละเปราะ หลังจากผ่านความโกรธเกรี้ยวและความโศกเศร้ามาจนอ่อนล้า จิตใจจะเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด นั่นคือจุดที่เรียกว่าการยอมรับ ไม่ใช่การยอมแพ้อย่างสิ้นหวัง แต่เป็นการยอมรับความจริงอย่างเข้าใจ เหมือนนักเดินทางที่แบกสัมภาระหนักอึ้งมาไกลแสนไกล จนในที่สุดก็ตระหนักว่า ยิ่งดิ้นรนขัดขืน ยิ่งเจ็บปวด ยิ่งแบก ยิ่งหนัก จึงค่อยๆ วางสัมภาระลงทีละชิ้น เมื่อใจเริ่มสงบลง คุณจะเริ่มมองเห็นสัจธรรมบางอย่าง มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้น มันไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟาย มันเพียงแค่ปลิดขั้วและทิ้งตัวลงสู่พื้นดินเพื่อกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เติบโตต่อไป เห็นสายน้ำที่ไหลไปไม่หวนกลับ เห็นดวงอาทิตย์ที่ตกลับขอบฟ้าแล้วขึ้นใหม่ ความตายไม่ได้เป็นสิ่งแปลกปลอม ไม่ใช่การลงโทษจากสวรรค์ แต่มันคือธรรมดาของโลก คือกฎเหล็กที่ทุกสรรพสิ่งต้องอยู่ภายใต้ ไม่ว่าจะเป็นราชาหรือยาจก ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนร้าย ทุกคนล้วนมีจุดจบเดียวกัน การยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองต่อเวลาที่เหลืออยู่ แทนที่จะมองว่าเหลือเวลาน้อย คุณจะเริ่มมองว่ายังมีเวลาเหลือ เวลาที่เหลือนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับการมานั่งเสียใจ แต่เป็นเวลาทองคำสำหรับการสะสาง และทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ความกลัวจะเริ่มเปลี่ยนรูปเป็นความตื่นรู้ คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของลมหายใจแต่ละเฮือก ของรอยยิ้มแต่ละครั้ง ของแสงแดดยามเช้าแต่ละวัน ใจที่ยอมรับความตายได้ จะมีความนิ่งสงบ เยือกเย็น เหมือนน้ำในบึงที่ตะกอนเริ่มนอนก้น แม้คลื่นลมภายนอกคืออาการเจ็บปวดจะยังคงอยู่ แต่ภายในลึกๆ เริ่มมีเกาะแก่งให้ยึดเกาะ นั่นคือสติและความเข้าใจโลกตามความเป็นจริง คุณจะเริ่มถามตัวเองใหม่ ไม่ใช่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่จะถามว่าในเวลาที่เหลือนี้ ฉันจะทำอะไรให้ดีที่สุด และนี่คือสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเริ่มตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสต่อไป
เมื่อจิตเริ่มตั้งหลักได้ สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การวิ่งเต้นหาหมอที่เก่งที่สุด แต่คือการเป็นหมอรักษาใจให้ตัวเอง ด้วยการขอขมาและให้อภัย หรือการทำอโหสิกรรม ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราต่างมีบาดแผลที่สร้างให้ผู้อื่น และผู้อื่นสร้างให้เรา บางคนแบกความแค้นเคืองมา 10 ปี 20 ปี เหมือนกำก้อนถ่านไฟแดงๆไว้ในมือ ทั้งร้อน ทั้งเจ็บ แต่ก็ไม่ยอมปล่อย เพียงเพราะทิฏฐิมานะ ในช่วงเวลานี้ ลองหลับตาลง แล้วนึกถึงใบหน้าของผู้คนในชีวิต คนที่เรารัก คนที่เราเคยเกลียด คนที่เราเคยทำให้เสียใจ กล่าวคำขอโทษพวกเขาในจิต หรือถ้ายังมีโอกาส ให้โทรศัพท์หา ไปหา หรือเขียนจดหมาย ขอโทษนะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ขอให้อโหสิกรรมให้กัน อย่าได้มีเวรต่อกันเลย เชื่อไหมครับว่า ทันทีที่คำว่าขอโทษหลุดออกจากปาก หรือทันทีที่ใจเรายอมให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา ก้อนถ่านร้อนๆในมือนั้นจะร่วงหล่นลง ความเบาสบายอย่างประหลาดจะเกิดขึ้น การปลดเปลื้องภาระทางใจยังรวมถึงการจัดการเรื่องทางโลกให้เรียบร้อย พินัยกรรม ทรัพย์สิน หรือคำสั่งเสียต่างๆ การจัดการสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ลางร้าย แต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบครั้งสุดท้าย และเป็นการตัดห่วงกังวล เมื่อเราจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้น เราจะบอกตัวเองได้ว่า ฉันทำหน้าที่ของฉันสมบูรณ์แล้ว ไม่มีอะไรต้องค้างคาอีก การทำเช่นนี้เหมือนการเทน้ำออกจากแก้วที่เคยล้นปริ่ม ให้เหลือที่ว่างสำหรับความสงบ การสะสางนี้ยังรวมถึงการให้อภัยตัวเองด้วย หลายคนนอนตายตาไม่หลับ เพราะมัวแต่โทษตัวเองในความผิดพลาดในอดีต แต่จำไว้นะครับว่า มนุษย์ทุกคนทำผิดพลาดได้ อดีตจบไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ สิ่งสำคัญคือปัจจุบันที่เราสำนึกรู้ ให้โอบกอดตัวเองด้วยความเมตตา บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ ที่ผ่านมาฉันทำดีที่สุดเท่าที่ปัญญาตอนนั้นจะอำนวยแล้ว ฉันให้อภัยเธอ เมื่อใจไร้ห่วง ไร้โกรธ ไร้เกลียด จิตดวงนั้นจะเริ่มมีกำลัง และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวาระสุดท้ายอย่างกล้าหาญ เมื่อใจเริ่มเบาจากการปลดภาระ แต่ร่างกายอาจจะยังคงส่งเสียงประท้วงด้วยความเจ็บปวด โรคร้ายอาจลุกลาม ความอ่อนแรงอาจคืบคลานเข้ามาทุกขณะ นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องฝึกทักษะขั้นสูงขึ้น นั่นคือการแยกรูปหรือร่างกาย ออกจากจิต เปรียบเสมือนการที่เรานั่งมองรถที่กำลังไฟไหม้อยู่ข้างทาง เรารู้ว่ารถนั้นร้อน รถนั้นกำลังพัง แต่ตัวเราที่ยืนดูอยู่ห่างๆ ไม่ได้ร้อนไปด้วย ความเจ็บปวดทางกายเปรียบเหมือนลูกศรดอกแรกที่ยิงมาปักเรา ซึ่งเป็นวิบากกรรมที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์ทางใจ ความกังวล ความกลัว ความตีโพยตีพายคือลูกศรดอกที่สองที่เราหยิบมาแทงตัวเองซ้ำ การฝึกจิตในขั้นตอนนี้คือการเรียนรู้ที่จะรับรู้ความเจ็บปวดแค่เพียงกาย แต่ไม่ยอมให้ใจเจ็บไปด้วย กายป่วย แต่ใจไม่ป่วย ให้ลองใช้สติตามดูความเจ็บปวดนั้นเหมือนดูละคร ดูว่ามันปวดตรงไหน มันปวดอย่างไร มันปวดสม่ำเสมอหรือปวดเป็นระลอก ไม่เข้าไปเป็นผู้ปวด ให้เป็นเพียงผู้ดูความปวด เมื่อเราถอยออกมาเป็นผู้ดู เราจะเห็นความจริงข้อหนึ่งว่า ความเจ็บปวดนั้นก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็มาก เดี๋ยวก็ลด เดี๋ยวก็ย้ายที่ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ต้องดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งคงทนถาวร การฝึกแยกรูปหรือร่างกาย และนามคือจิตใจนี้ จะช่วยให้เรามีพื้นที่หายใจท่ามกลางความวิกฤต แม้ร่างกายจะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย มีสายระโยงระยาง แต่จิตใจสามารถเป็นอิสระ โบยบินเหนือความเจ็บปวดนั้นได้ ยิ่งแยกได้ชัดเจนเท่าไหร่ ความกลัวตายก็จะยิ่งลดน้อยลง เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่า สิ่งที่จะแตกดับไปคือร่างกายก้อนนี้ ไม่ใช่จิตวิญญาณผู้รู้ผู้ตื่นที่กำลังเฝ้ามองอยู่ ความตายจึงเป็นเพียงการพังทลายของบ้านหลังเก่า แต่ผู้อาศัยยังคงดำรงอยู่ และพร้อมที่จะเดินทางต่อ
การเตรียมตัวตายไม่ได้มีแค่เรื่องเคร่งเครียดของการปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่ยังมีมุมมองที่งดงามและละเอียดอ่อน นั่นคือศิลปะแห่งการร่ำลา ช่วงเวลานี้คือโอกาสทองที่เราจะได้เปลี่ยนความโศกเศร้าให้เป็นความทรงจำที่ล้ำค่า การได้จับมือคนที่เรารัก พูดคุยถึงเรื่องราวดีๆในอดีต หัวเราะร่วมกัน ร้องไห้ด้วยกัน เป็นการสั่งลาที่งดงามที่สุด อย่ากลัวที่จะพูดคำว่ารัก อย่าอายที่จะพูดคำว่าขอบคุณ คำพูดเหล่านี้ในเวลาปกติอาจฟังดูธรรมดา แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายมันจะมีค่าดั่งทองคำที่จะประทับอยู่ในใจของผู้ฟังไปตลอดชีวิต การได้บอกลูกหลานว่าเราภูมิใจในตัวเขาแค่ไหน การได้ขอบคุณคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา คือการส่งต่อพลังงานความรักที่จะหล่อเลี้ยงใจพวกเขาในวันที่เราจากไป การร่ำลานี้ยังรวมถึงการขอบคุณสิ่งของ สถานที่และธรรมชาติรอบตัว ขอบคุณบ้านที่ให้อาศัย ขอบคุณร่างกายที่รับใช้มานานหลายสิบปี การมองโลกด้วยสายตาแห่งความกตัญญูรู้คุณ จะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยนและเปี่ยมสุข ความตายจะไม่ใช่การพรากจากที่โหดร้าย แต่เป็นการจบฉากละครชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางเสียงปรบมือแห่งความรักและความเข้าใจ จงสร้างบรรยากาศรอบตัวให้เอื้อต่อความสงบ อาจจะด้วยเสียงเพลงเบาๆ กลิ่นหอมจางๆ หรือดอกไม้ที่ชอบ ให้สภาพแวดล้อมภายนอกช่วยน้อมนำใจให้สงบเย็น การเตรียมตัวที่ดีเช่นนี้ จะทำให้ญาติพี่น้องและคนรอบข้างพลอยสงบใจไปด้วย พวกเขาจะจดจำเราในภาพลักษณ์ที่สง่างาม ไม่ใช่ภาพของผู้ที่ดิ้นรนทุรนทุราย และความทรงจำนี้แหละ คือมรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะทิ้งไว้ให้โลกใบนี้ เมื่อเรี่ยวแรงทางกายลดน้อยถอยลงจนแทบขยับเขยื้อนไม่ได้ การพูดคุยเริ่มลำบาก สายตาเริ่มพร่ามัว สิ่งเดียวที่จะอยู่เคียงข้างเราอย่างซื่อสัตย์จนถึงวินาทีสุดท้าย ไม่ใช่ลูกหลาน ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือลมหายใจของเราเอง การกลับมาอยู่กับลมหายใจ หรืออานาปานสติ จึงเป็นวิชาสำคัญที่สุดที่ต้องใช้ในสนามสอบครั้งสุดท้ายนี้ ให้ฝึกทำความรู้จักกับลมหายใจอย่างสนิทสนม รู้ว่าลมเข้าเป็นอย่างไร ลมออกเป็นอย่างไร สั้นหรือยาว หยาบหรือละเอียด ให้ลมหายใจเป็นเหมือนเสาหลักที่ผูกจิตเอาไว้ ไม่ให้ลอยคว้างไปกับนิมิตภาพหลอน หรือความเจ็บปวดที่รุมเร้า เมื่อใดที่ใจเริ่มฟุ้งซ่าน หวาดกลัว ให้ดึงความรู้สึกกลับมาที่ปลายจมูก หรือที่หน้าท้องที่กระเพื่อมไหว
ลมหายใจเข้า รู้สึกตัว ลมหายใจออก ปล่อยวาง ภาวนาในใจเบาๆ ควบคู่กันไป อาจจะใช้คำว่าพุทโธ หรือคำใดก็ได้ที่ทำให้ใจสงบ จังหวะของลมหายใจอาจจะแผ่วเบาลงเรื่อยๆ ตามสภาวะร่างกาย แต่ขอให้สติยังคงเกาะกุมอยู่ที่ลมนั้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนคนจับเชือกนำทางเดินฝ่าความมืด ตราบใดที่ยังจับเชือกเส้นนี้ไว้ เราจะไม่หลงทาง การฝึกเช่นนี้ต้องทำบ่อยๆ ตั้งแต่เนิ่นๆ ทำจนชินเป็นนิสัย เพื่อที่ว่าในนาทีวิกฤต จิตจะแล่นไปจับที่ลมหายใจโดยอัตโนมัติ เหมือนคนขับรถชำนาญ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เท้าจะเหยียบเบรกได้ทันทีโดยไม่ต้องคิด ลมหายใจจะเป็นเพื่อนตายที่ส่งเราข้ามพ้นฝั่ง จากฝั่งนี้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ สู่ฝั่งโน้นที่สงบเย็น การมีสติอยู่กับลมหายใจ คือการเตรียมเรือที่แข็งแรงไว้ข้ามมหาสมุทรแห่งวัฏฏะสงสาร
เมื่อวาระสุดท้ายมาถึงจริงๆ ร่างกายจะเริ่มแสดงสัญญาณของการแตกดับ ธาตุทั้งสี่ในกายจะเริ่มวิปริตแปรปรวน ธาตุดินจะเริ่มแข็งเกร็งหรือหนักอึ้งเหมือนถูกภูเขาทับ ธาตุน้ำจะเริ่มแห้งผากหรือไหลซึม ธาตุไฟจะมอดลง มือเท้าเย็นเฉียบ และธาตุลมจะเริ่มติดขัด หายใจลำบาก หายใจเฮือก นี่คือกระบวนการธรรมชาติที่ร่างกายกำลังคืนธาตุ ในช่วงเวลานี้ หูอาจจะเริ่มไม่ได้ยินเสียงภายนอก หรือได้ยินแว่วๆ ตาอาจจะมองไม่เห็นแสงสว่าง จิตอาจจะเห็นภาพนิมิตต่างๆ ทั้งดีและร้ายผุดขึ้นมาเหมือนฉายหนังซ้ำ กรรมดีกรรมชั่วที่เคยทำจะมาปรากฏให้เห็น นี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุด หากจิตตกใจกลัวจะนำไปสู่ภพภูมิที่เศร้าหมอง แต่หากจิตตั้งมั่นมีสติรู้เท่าทัน จะนำไปสู่สุคติ ขอให้บอกตัวเองว่า นี่คือธรรมชาติ ร่างกายกำลังจะพัง แต่ใจฉันยังสว่างไสว ไม่ต้องไปสนใจอาการทางกายที่กำลังปั่นป่วน ให้รวบรวมสติทั้งหมดเพ่งไปที่ความว่าง ความสว่าง หรือพระพุทธรูปที่เคารพ หรือแสงสว่างแห่งความดีงามที่เราเคยทำ จินตนาการถึงแสงสีขาวที่นุ่มนวลชวนให้สบายใจ โอบล้อมรอบตัวเราไว้ อย่าตกใจหากรู้สึกเหมือนกำลังตกจากที่สูง หรือกำลังถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์ นั่นเป็นเพียงสภาวะของจิตที่กำลังเคลื่อนออกจากกายหยาบ ให้ทำใจให้สบายเหมือนกำลังจะนอนหลับพักผ่อนหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน ปล่อยวางทุกอย่างจริงๆ ทิ้งร่างกายนี้ไปเหมือนทิ้งเสื้อผ้าเก่าที่ขาดวิ่น ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์อีกแล้ว การเดินทางครั้งใหม่ที่เบาสบายกว่ากำลังรออยู่ข้างหน้า
วินาทีสุดท้าย คือวินาทีแห่งอิสรภาพอย่างแท้จริง เหมือนนกที่หลุดออกจากกรงขัง เมื่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายผ่านพ้นไป ความเจ็บปวดทั้งหมดจะดับวูบลง เหลือเพียงความเงียบสงบอันเป็นนิรันดร์ จิตที่ฝึกมาดีแล้วจะหลุดลอยออกไปอย่างผ่องใส ปราศจากความกังวล ปราศจากความยึดติด ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่าน เหมือนการตื่นจากความฝันหนึ่งไปสู่อีกความฝันหนึ่ง หรือเหมือนการเปลี่ยนชุดใหม่ที่เหมาะสมกว่าเดิม หากเราเตรียมตัวมาดีตลอดการเดินทางทั้ง 9 ตอนที่ผ่านมา วินาทีนี้จะไม่น่ากลัวเลย แต่มันจะเป็นวินาทีแห่งชัยชนะ ชัยชนะเหนือความกลัว ชัยชนะเหนือความหลง สำหรับผู้ที่ยังอยู่ การจากไปของบุคคลอันเป็นที่รักย่อมนำมาซึ่งความโศกเศร้า แต่ขอให้ระลึกไว้ว่า ความตายเป็นเครื่องเตือนสติที่ดีที่สุด สอนให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นสั้นนัก และทุกวินาทีมีค่าเพียงใด อย่ารอให้ถึงวันที่หมอบอกข่าวร้ายแล้วค่อยเริ่มทำดี ค่อยเริ่มบอกรัก หรือค่อยเริ่มปฏิบัติธรรม แต่จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่วินาทีนี้ จงจำไว้ว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตาย คือการมีชีวิตอยู่อย่างไร้ค่า และตายไปพร้อมกับความเสียดาย หากวันนี้เราได้เตรียมใจ ได้สะสางภาระ และได้ฝึกจิตมาอย่างดีแล้ว เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะสามารถยิ้มรับความตายได้ดั่งกัลยาณมิตรที่มารับเรากลับบ้าน ขอให้ทุกท่านจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุขในทุกขณะจิต และพร้อมเสมอสำหรับการเดินทางไกลที่ต้องมาถึงสักวันหนึ่ง สวัสดีครับ